สวัสดีค่ะจากร้าน Make Race Shop ค่ะ วันนี้รีวิวสินค้านะคะ กับตัวกรอบ LCD นะคะ อันนี้ติดตั้งกับรถ BMW นะคะ i8 นะคะ อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นตัวกรอบรีโมทเดิมของลูกค้านะคะส่วนทางด้านขวามือจะเป็นตัวกรอบ LCD นะคะ ที่ลูกค้า เลือกติดตั้ง การใช้งานนะคะ ก็เหมือนตัวรีโมทรถเดิมทุกอย่างเลยนะคะเป็นหน้าตาของ ตัวรีโมทก็จะมีล็อกคลายล็อกนะคะ ด้านบนที่เป็นโลโก้ BM นะคะ จะเป็นตัวล็อกแล้วก็คลายล็อกค่ะ ปุ่ม power นะคะ ด้านข้างเปิด ทัชสกรีน ล็อกค่ะ คลายล็อกค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้ยังมีฟังก์ชันตัวระบบ keyless นะคะ แบบเสียบกล่อง OBD2 นะคะ กับตัวรถด้วย เวลาเราเดินเข้าใกล้ตัวรถนะคะ รถก็ จะคลายล็อกให้อัตโนมัติค่ะ สังเกตที่ ไฟเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็เวลาเราเดินออกห่างจากตัวรถนะคะ รถก็จะทำการล็อกให้เหมือนกันค่ะ อัตโนมัติเช่นกันค่ะ สังเกตจากตัวไฟนะคะ เดินเข้าใกล้นะคะ คลายล็อกค่ะ เดินออกห่างนะคะ ล็อกอัตโนมัติค่ะ เป็นตัวระบบ keyless นะคะ แล้วก็เปิดท้ายนะคะ จากตัว LCD กดนะคะ เปิดท้ายค่ะ ที่เรียบร้อย ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจตัวกรอบ LCD นะคะ อยากจะมาอัปเกรดตัวรีโมทให้ ตัวรีโมทหน้าตาทันสมัยสวยงามน่าใช้มากขึ้น ก็สามารถwalk in ที่ร้าน Make Race Shop ได้ทั้งสองสาขาเลยนะคะ ตอนนี้สินค้าจัดโปรโมชั่นอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ